สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวนปี61นะครับซึ่งเป็นข้อสอบสอวน.เคมีครับสอบเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2561 ครับแล้วก็ฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube ของครูแคร์หน่อยนะครับ YouTube Chem Care CHEM วรรค CARE หรือผ่านทาง FanPage Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งครับสำหรับวันนี้ถึงคิวของข้อที่ 5 กันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย โอเคข้อที่ 5 นะครับโจทย์สั้นมาก เขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยข้อที่ 5เขาถามว่าข้อใดเป็นการจัดอิเล็กตรอนของธาตุอะโลหะโอเคธาตุอะโลหะนะที่มีความว่องไวมีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากที่สุดนะครับคำถามง่ายๆข้อใดเป็นการจัดอิเล็กตรอนของธาตุอะโลหะที่มันมีความว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยามากที่สุดเมื่อพูดถึงธาตุอะโลหะเนี่ยก็คือพวกหมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8เอ้ยไม่ใช่หมู่ 6 หมู่ 7 ถูกไหม หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 นี่มันแก๊สเฉลี่ยแล้วนะ แล้วหมู่ไหนล่ะที่มันมีความว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยามากที่สุดนะครับอันนี้ เรามาดูข้อควรจำกันก่อนนะครับ ข้อควรจำพูดถึง ค่า EN ครับ ค่า EN นี้คือค่า electronegativity ก็คือความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนนะครับ ความสามารถ ในการ ลายมืออาจจะไม่สวยนะ ความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนเพื่อสร้างพันธะนะครับ เพื่อ สร้าง พันธะ แล้วบอกไว้เลยนะครับหมู่ที่มันมีความว่องไวในการดึงดูดอิเล็กตรอนแล้วสร้างพันธะนะครับก็คือ หมู่ ที่ ว่องไวนะครับคือ หมู่ 7A นั่นเองครับ พอเป็นหมู่ที่ว่องไวที่สุดก็คือหมู่ 7A เนี่ยมันมีอะไรบ้างหมู่ 7 นะครับก็คือเริ่มต้นบนสุดเลยนะครับก็คือ F ฟลูออรีน Cl คลอรีนนะครับ Br โบรมีน I ไอโอดีน F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน ไอโอดีน นะครับโอเคก็ประมาณนี้เอาแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนแล้วตัวที่มีความว่องไวมากที่สุดนะครับตัว F ครับ ว่องไวมากสุดครับ ว่องไวมากที่สุดนะครับ ฟึบฟึบฟึบโอเคทีนี้ดังนั้นใน choice เนี่ยกอไก่ขอไข่ขอควายงองูเนี่ยเราก็ไปดูว่า choice ไหนที่มันสามารถ จัดเรียงแล้วอยู่หมู่ 7 ได้บ้างนะครับอย่างเช่นกอไก่นี้ก็เป็นอะไรครับเวลาเราจัดเรียงอิเล็กตรอนก็เป็น ระดับพลังงานที่1ครับก็เป็น2ระดับพลังงานที่2ก็เป็น4ถูกไหมได้2 4แสดงว่าอยู่หมู่ 4A ครับ แสดงว่าไม่ใช่นะข้อที่2ครับก็ได้เป็น 2ระดับพลังงานที่2ครับก็เป็น5บวก2 5บวก2เป็น7นี่ไงเจอละหมู่ 7A นะครับเราเจอแล้วว่าต้องเป็นขอไข่แน่นอนแต่เราดูคอควายกับงองูด้วยโอเคครับคอควายก็เป็น2ต่อไประดับพลังงานที่2ก็รวมกันได้เป็น8นะครับระดับพลังงานที่3ดูที่เลขแล้วนะครับคือ1ถูกไหม อันนี้แสดงว่าอยู่หมู่ 1A นะครับแล้วก็ข้ององูครับระดับพลังงานที่1เป็น2ระดับพลังงานที่2ครับฟึบตรงนี้ก็เป็น8นะครับระดับพลังงานที่3 5กับ2เป็น7อ้าว2 8 7ก็ 7A ตอนนี้นะครับ ข้อที่ผิดไปแล้วคือกอไก่กับคอควายเหลือขอไข่ที่มันอยู่หมู่ 7A นะครับอยู่หมู่ 7A และงองูก็ 7A เหมือนกันแล้วเราควรจะตอบข้อไหน ถ้านักเรียนสังเกตดีๆครับขอไข่เนี่ยมันอยู่ใน ระดับพลังงานที่อะไรอยู่ในระดับพลังงานที่1ระดับพลังงานที่2ใช่ไหมระดับพลังงานที่1ระดับพลังงานที่2 ระดับพลังงานที่2นะครับ <coughs> ขอไข่ระดับ n อ่ะมันเท่ากับ2ส่วนงองูครับดูงองู ก็ระดับพลังงานที่1 2 3นะครับก็คืออยู่ในระดับพลังงานที่ n เท่ากับ3ดังนั้นแนวโน้มเนี่ยตัวที่อยู่ด้านบนสุดก็ต้องเป็นขอไข่ถูกไหมขอไข่นี้ก็มีโอกาสที่จะเป็น F ฟลูออรีนนะครับขอไข่นี้มีโอกาสที่จะเป็น F ฟลูออรีนแน่นอนดังนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องนะครับข้อที่ถูกต้องเพราะว่าตัวที่อยู่บนสุดระดับพลังงานน้อยสุดเนี่ยจะมีความว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยามากที่สุดนะครับดังนั้นข้อนี้ข้อที่5ตอบข้อขอไข่ครับนักเรียน โอเคได้นะครับได้นะข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้ ถ้ายังไงฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับ ที่ Facebook Chemistry by Care หรือว่า Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งหรือว่า ช่อง YouTube นะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับที่ Chem Care นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย